เอิญแล้วอีแม่นะครับแล้วนอน
กระปุ่นพี่น้องกระปุ่นยุบ ตำหหุ่งใส่กระแป้งอืม แป้งสดๆเลย ตั้งทางนี้ดอก
พูดอาจารย์มาตีอะไรก็ได้
มวยว่านะแม่ กินยังนะ
ไปลูกพายลูกย่า
ไอซิม
เอาไปหน่อย
สบายดีพี่น้อง ไปต่างยัง
มี อีเรามานั่งข้างลุงพี่ลูก
สวัสดีครับพี่น้อง
สมัยหิ
พอ
มาลอยไปเลย
พอมันยุบแล้วก็พอ กี่ข่าวเด้อ
กินไปเรื่องหมด
กินข้าวกินข้าว ตำมะฮุ่ง
ทำมาโฮง
ไปหน่อย
ปกติกันมาใส่ น้องอีทาม
อืม จะมาเก็บอีสานไปเสียนั่งอีกคำ
น้องมันนะ ก็น้องมัน
โอ้ตามไปแล้วตามใส่กระปุกมันนี่นะ
นี่
แบ่งมาอีกคำ
มวยมาเถิน มวยโลกกระเดา โอ้เป็นยุบอืมตรงเมื่อกี้กระแปงมันเนาะ มัน
มึงกินดิ
ใจเย็น
กูไม่อยากกินเลยดิบนี่
แช่เกลือ
ไปหามือหน้า
แต่มันจำเป็นอ่ะอีแหละ
มามาเดียวนะ มันแบบว่าให้ระบบ
เยี่ยมมึงไปหาอาบังกูมันเป็นบางอยู่ มวยมาจังกระซิบกระซิบ ใส่ ใส่กระแปง มันก่อนมันเป็นรสชาติอย่างเด้อ หรือมามวยนี่ค้างปูน นะ
สวัสดีป้าลุงยังลูก
โว้ยพอแล้ว อืม
ไปนั่งทานผู้ลูกอีตุคือว่า
ต้มไว้ห่างแล้ว
มากินมากิน
ให้เป็น
แม่แอน
ไม่ค่อยนะไม่ค่อย
มีไฟมันไม่ซ้อน แซ่บนะ
เออกินเสียได้
ไปไปลูกแม่ครูดาวมาแล้วครู
เอาคือว่าจะหมดดื้อ
ครูดาวมาแล้วไปไปเขาโรงเรียนไปลูก
อ่า เอาไปข้อเมียว
ไปวะ
อ่างเอามาเถอะ
อืม
ไปน้ำประมวยนะเลยประมวยจะไหนประมวยมันพาไป ไปก่อนแม่ค่ะเดียว
โซดาหวาน
น้องง่วงมันหัวกิน
คุณว่าน ปลาเอามาเลย นี่อุ่นให้เอามัน
เอาไปเขา
เอาไปลวก ทานลวก
น้องมาเด็กเก็บ
เราจะได้ลูกไหม
เด็กเก็บยังวะ
เก็บหนึ่งหนึ่ง
ไปทำทางเลยเอามาเห็น
ก็เลยเก็บมาซะ
อืม
เป็นหิวนอนเหมือนจอน
มันกำลัง
มันไม่ว่า
เนี่ยจอน
จี้มินิ
เออ
ปิดคลิปเลย
แล้ว
เปิดปิด
สบายดีปะ
มันคือกระแปงเลี้ยงเนาะ
ก็เรียกหาห้อง
ห้องห้องแล้ว
ว่าอะไรอยู่ไหน เหือ
มาพื้นเนื้อ ยัง อ้าวแม่กำลังกินเสะ อ้าวเจ้า เอ้า
ไปไปไป นี่ไหม ก้มก็ไป น้ำไหนเนี่ย
กินน้ำปุ่นมั้ง
เขาไปอยู่ยังในนั้นบัดนี้
เอามีไงในเจ้ากินได้แล้วนี่นะครับ หารับพานอนไป มูซุโนฮามานะค่ายได้
ไก่มันกับตัวแม่
ก็แปลว่าจะตัวแม่เบิดเหมือนบ่
เราตัวผู้เหี้ย
มันจะผูกกันนี่บ่
นี่อย่างนี้
จะไปได้ไปได้เดี๋ยวนี้ ไปได้
มึงมีตัวผู้มีไข่นี่
ไปไปกิน
แปลว่าตัวแม่ตัวผู้ตัวเดียวกันเลย
โอ้
อัน
มันจะไข่ยังไงล่ะ
เอาโมเมนต์ที่กระเดือนนะเอื้อ ที่กระเดือนมีสองเพศ
ให้ตัวเดียวกัน
อืม ง่ายๆเลย
มันเป็นเป็นสองเพศอยู่อะ
บ่อยากคือเจ้าดอก
ผม
เขาบ่อยากเป็นสองเพศ
เอาไปอีกบ้านอีกนะ
มึงจะได้เมียสองเพศ
อืม
มึงจำคำกูไว้เลย
มาซีมึงดูตามมึง
บ่ได้บ่ได้อย่างเงี้ยจะแจ้งให้บ่ได้เด้อ
อืม
ไปมากินกันเฮ้ย
ละนะ
นะโอ้ยเอา
ง่วงสิไปหมุนขนาดนอก
มันทั้งโตเนาะอืม
เอาบ่นะ
เขาอยากทำงานบวชเขาเลยบ่อยากเป็น
ยึดวันจันทร์แล้วยัง
อืม
อืมแบบแบบหัว
อืมเขาอยากทำงานโพด
มาครับ
หึ
พักอะมัน
คำ
อืมอ่ะ
อืม
ไอ้สิไปรับหูรับตาอาเมืองหนาอ้วนบ่
เอามันนี่ดิ
เรามาแต่มาเลย
อืม
เสร็จแล้ว
มึงอย่าลงจากของอ้วน
เขาก็ยังไม่ได้บอกเด้อว่าเขาลงจากของ
ว่านั่นได้ว่าอืมอันอยากงาม
อ่าเขาเอิ้นหย่องเจ้าของอ่ะ
อืมมันเป็นโมง
ออกของออก
หมวยมา
กินชะเนาะ
กี่มี
ยังก่อนแม่อะไม่ใจเย็นเท่าไหร่ยัง
มา
เก่า
สิบเก้า ถ้าเมื่อก็กินแต่บะหุง
หมูเอาไปกินสมอง
นี่หรอ
ยังว่าซุ่มตำบะหุงกับยาสองคน
อืม
อย่าเบะ
เออ อย่าเฮ็ดลูก
ใช้หนังมันเอา ทำจะกินบ่ กินบ่
พายอยู่กับแปะไปคุก
หมวย
อืม
ผัวไปเกาหลีบ่ย่านอัน บ่ย่านอันเข้าพวงมึงบ่
เอาแล้วนะ
เม่นบ่แซ่บ่เน็ตน่ะ
อะ
อยู่เกาหลีผมว่าไปเอากัน
อืม
มาเพราะว่าจะป้าลูกป้าผัว จะมาเอาผัวเขาเนาะ
แต่อยากแต่เขาเอาเมียน้อยแล้วก็อยู่นำกันมันเห็นบ่ได้มีหยังใส่เลย <laughs> เอาแต่หยาดเลย
น่างานไปทางเงินค่ะ
เฮ้ยสิไปหาพวกเขา
ไปญี่ปุ่นน่ะเขาเอากัน
เออมา
มาแล้วห่วยมันบ่ยอมแต่ผู้หญิงมันจะเอาอีก
เออ
เบิ่งใหญ่ไปทางเงินค่ะ
มาลูกมามา
พวกทางนี้มาเฮ็ดบ่คากเคย
มา ถ้าคิดจะนำแน่น่ะละกัน ไปเลย
เดี๋ยวน้ำพอ
เออ
ห่างบ่ได้นะเฮ้ยเนาะ
แต่บ่คิดว่าสิสร้างครอบสร้างครัวสร้างคิดแต่ว่า ในเฮ็ดแล้วว่าจะไป เฮ็ดที่ผู้ใดผู้หนึ่ง
นี่คนหนึ่ง
ยัดไปเอื้อ สาวน้อยร้อยผัว
สิบเก้า เพิ่มสามสิบเอ็ดบอก เออ แม่นตอนเนาะปู่
อืมแล้ว
เอาอย่าง
สิบเก้า หายไปหาสิบ
หายไปทำสิบเอ็ด
ตอนเช้าเอส
กินไหน เฮ้ยดีกับว่าทอนสีที่ สามสิบเอ็ด แต่ขา
กูเห็นกับว่าทอนเจ้าเก่า
ทอนสื่อเท่าเก่าทอนเท่าเก่า
ซื้อสิบเก้าทอนเจ้าเก่า
เออ ไปลูกไป
ยุบแล้วนะมวย
เชื่อไม่เกิบนะ เอาแล้ว
อืมแทบแทบ อ่ะยังไม่หอด
ขุดกระแปงนะตำลงไปกินอยู่โค้งคือปีหนึ่งนะ
แทบแทบดีดิ
ลงไปก็เข้าประสาน
ยังมือก่อนเมื่อกูจะชวนมึงเด้อ
แต่ถ้าถึงแล้ว
ลงของ
อยากไปอยุ่ไปหา
ผู้งุมเก่ง
ผมมึงหาเป็นนะ
ผู้เตหาเตห้ามไป
บักหลังก็บังโลเรียบร้อย
สามคนเป็นจะอีหยัง
อย่างนี้มันบรรเลาเฮ้ย
หยังเพื่อนหยัง
บางนี่แห่งภาค
ไปหาหลอดสิ ที่จะไปหากระแป้ซอยกัน
เอามันบ่มีดิ
มึงมีจะได้กูก็ยังพอได้
อีไงมันก็กินเสียน่ะ
บ่มีกอไข่ด้วยใช่
อืม
อันนั้น